เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับเปิดตู้ไหนดีนะครับประจำสัปดาห์วันที่ เจ็ด เดือนสิงหาคมนะฮะซึ่งอาทิตย์นี้นะครับมีตู้ใหม่มา สอง ตู้นะครับทั้ง สอง ตู้เนี้ยเป็นตู้ Ultra ทั้งคู่เลยนะครับตู้ Ultra Rising เนี่ยนะฮะซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนนะฮะว่าการเปิดตู้ Ultra เนี่ยโดยเฉพาะตัว Ultra ที่มัน rerun มาเนี่ยมันความคุ้มเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะครับ value เนี่ยต่ำต่ำลงมากๆนะฮะวันนี้นะครับตู้ที่เข้ามาเลยนั่นก็คือตู้นี้นะครับตู้ Super Saiyan สอง Gohan นั่นเองนะครับตู้ Super Saiyan สอง Gohan เนี่ยนะครับอย่างที่เรารู้กันดีตู้ Ultra เนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวดีๆหรอกนะฮะแต่ว่าตู้นี้นะครับหนักเลย <laughs> พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับไม่ไม่ไม่มีตัวที่เอาไปใช้อะไรประโยชน์ได้จริงๆเลยนะครับผมอ่ะซึ่ง Super Saiyan สอง Gohan เนี่ยนะครับในปัจจุบันใน meta นี้นะฮะเรียกได้ว่าหายไปพอสมควรหรือแบบแทบจะหายหายไปเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าหนึ่งคือ meta ปัจจุบันเนี่ยนะครับ Super Saiyan สี่โกจิต้าเนี่ยเป็นตัวที่ครอง meta เลยแล้วเขาเป็นตัวสีม่วงนะครับ Super Saiyan สอง Gohan เนี่ยแทบจะไม่มีจุดยืนเลยนะครับณจุดนี้นะถ้าถามว่าจะเปิดมาใช้ใน meta ปัจจุบันเนี่ยนะครับตัว Super Saiyan สอง Gohan เนี่ยเป็นความคิดที่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเรียกได้ว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเลยนะฮะถามว่าในระยะยาวเนี่ยอาจจะได้กลับมาไหมเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับในยุคที่อาจจะมี meta ไหนที่สีฟ้าเยอะนะครับ Super Saiyan สอง Gohan ก็อาจจะกลับมาได้นะครับถามว่าเป็นตัวที่ดีไหมดีมากๆเก่งมากๆนะครับทีมไฮบริดเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเล่นทีมไฮบริดเนี่ยอาจจะต้องมีเลยก็ได้นะครับเป็นตัวแบบ key ของทีมเลยนะครับแต่ว่านะครับตัวอื่นๆในตู้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปพูดถึงตรงนะทุกคนไอ้บีสนี้มันก็คือมันเก่ามากๆแล้ว <laughs> ถึงจะตอนที่ออกมาจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมเลยก็ตามนะฮะแล้วก็ Perfect Cell ตัวนี้เก่าไปแล้วนะครับมันมีตัวม่วงตัวใหม่มาอีกนะครับอ่ะแต่ว่าเออลืมบอกไปนะครับ Perfect Cell ตัวนี้ยังไม่ได้เซ็นใครด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ Super Saiyan Gohan นะครับตัวแขนเดียวเนี่ยตัวนี้ก็เรียกได้ว่าในสมัยของมันในยุคของมันก็คือเก่งมากนะครับแต่ว่า <laughs> ในจุดนี้ต้องรอเซนไคแล้วนะครับถ้าได้เซนไคเนี่ยอาจจะเก่งนะผมว่าตัวนี้นะครับเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็เอาเป็นใช้ตัวสำรองได้นะครับแต่ว่าเอามาใช้จริงคงไม่ได้แล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับตู้นี้นะครับผมว่าความน่าเปิดเนี่ยผมให้อยู่ที่สี่เต็มสิบแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยนะฮะใช้ตัวนี้ยากจริงๆนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดในด้านการสะสมหรือว่าเล่นทีมไฮบริดเนี่ยแล้วมองไปในอนาคตเนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสกลับมาใช้ได้อีกครั้งนะฮะตู้ต่อมานะครับก็คือตู้ฮิตนั่นเองนะครับฮิตเนี่ยนะครับณจุดเนี่ยกลับมาทำไมนะครับมีอาจจะคนสงสัยกันทำไมว่าเฮ้ยทำไมเอาฮิตกลับมาตอนนี้นะฮะฮิตเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีจุดที่เด่นมากๆใน meta นี้นะครับ เป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวที่สามารถเอาไว้ใช้จัดการเกจเคาน์เตอร์ของ Super Saiyan สี่โกจิต้าได้เลยนะครับ เพราะว่าไอการหยุดเวลาของฮิตเนี่ยนะครับ จะทำให้ เกจเคาน์เตอร์ไม่ทำงานนะครับ และเรียกได้ว่าเราสามารถเออ snipe จัดการ Super Saiyan สี่โกจิต้าได้ง่ายๆเลยนะฮะ ซึ่งเขาก็เข้าใจตรงจุดนี้ดีนะฮะ เลยคิดว่าถ้าเอามาในตอนนี้อาจจะมีคนอยากได้นะครับ ก็ถ้าเทียบกันแล้วกับตู้โกหังเมื่อกี้นะ ผมว่าตู้ฮิตมีภาษีดีกว่านะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะครับว่าหนึ่งคือตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะมีอายุที่เยอะแล้วนั่นเองนะฮะ แบบหลายปีแล้วแหละนะครับผมก็ ในจุดอื่นๆเนี่ยอาจจะ ไม่ดีมากนักนะครับ ในถ้าเกิดสมมติว่าได้มาที่ดาวไม่สูงมากเนี่ยนะฮะ แล้วในตู้เนี่ยก็จะมีตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวสำรองที่ดีนะครับ ตัวสำรองของทีมก็อดคิอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ได้อยู่ ฟิวชั่นสมาสึเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ ที่ได้เซนไคมานะฮะ ก็ถือว่า เป็นตัวที่ถ้าได้มาก็ไม่เสียหายนะฮะ ถ้ายังไม่ได้ สิบสี่ ดาวนะครับ ไม่ใช่ไม่เสียหายดิเรียกว่าดีเลยแหละนะครับ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้นะฮะ ส่วน Goku Black ตัวนี้ เฉยๆแล้วนะครับ ไม่ดีแล้วแหละนะฮะ เก่าเกินไปแล้ว อ่า ยู ไอ ไซ ตัวนี้ก็เก่าไปมากแล้วนะครับผมถึงจะได้ equipment ใหม่อะไรมาก็ยังขุดไม่ขึ้นแล้วแหละนะทุกคน ก็ตู้นี้นะครับให้ผมให้ความน่าเปิดอ่ะมากกว่า Super Saiyan สอง โกฮังนิดนึงนะครับ ผมให้อยู่ที่ หก แล้วกัน หก เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่ามันก็ยังมีตัวที่พอใช้งานได้บ้างนะครับ ไม่ถึงขั้นแบบ แบบตัวอื่นไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ ซึ่ง สอง ตู้นี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ เก้า วันนะครับ นับจากวันที่แพทมาก็คือวันพุธนั่นเองนะครับ ส่วนตู้อื่นๆเนี่ยผมพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูอีกทีได้นะครับ ผมให้คะแนนแต่ละตู้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ว่าตู้ไหนตู้ไหนได้คะแนนประมาณไหนนะฮะ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงนะครับ จุดนี้นะ ถ้าถามผมตรงๆนะครับ สองตู้นี้ผมว่า skip ดีกว่านะครับ อย่าไปเปิดเลยดีกว่า <laughs> ข้ามได้ข้ามนะครับ เพราะว่า ตัวมันนะครับ คุณค่ามันก็จะตกไปอีกเรื่อยๆนะฮะ เพราะตัวมันเก่ามากแล้วนะครับ การที่เราเปิดตัว Ultra ตัวเก่าๆเนี่ย มันไม่ใช่ความคิดที่ดีตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ ดังนั้นข้ามได้ข้ามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เหมือนจะไม่มีอะไรอัปเดตเลยนะฮะ เรื่องแบนเนอร์เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และถ้าหากยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับ